กลับมาที่ สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมนะครับ ศึกฟุตบอลลีกหญิงครับบัลลังก์ดอกไม้เหล็ก ไทยวูเมนลีก 2นะครับฤดูกาล 2025 ครับ เกม นัดแรกของเลกที่ 2 นะครับรายชื่อครับของฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ BRU บุรีราษฎร์ วันนี้เนี่ยหมายเลข 1 เป็นชนิการนะครับ มียานินและก็วาสนานะครับ กองกลาง 2 จังหวะนี้ยิงเลยครับแล้วเข้าประตูไปเลยครับ1-0ครับ จังหวะ วิ่งเข้ามาปั่นลูกนี้ครับ แล้วบอลเนี่ยมันตกพื้นพอดีครับโอ้โหจังหวะมุด ตกพื้นแล้วก็ นี่ก็เพิ่งไปรับใช้ทีมชาติไทยอายุไม่เกิน 20 ปีไปด้วยนะครับ ทางด้านของเกษริน โอ้แล้วตรงนี้สวนกลับขึ้นมานะครับ มาครับ กระชากหลุดขึ้นมาทิติรัตน์แต่หลบแล้วโอ้โหบอลไม่ตรงครับ พยายามจะยิงหนีผู้รักษาประตูครับอย่างทางด้านของภูนิดานะครับ นี่ครับ ของนิสาให้มาที่พราวนภา เข้ามาตรงนี้จอดมาได้มงบอล โดดข้ามคานออกไปนะครับจังหวะมงของเกษรินครับก็ลูกที่2ของทีมในเกมนี้ได้ครับ นี่ครับจังหวะขึ้นมงแล้ว มัน เหินไม่หน่อยเลยครับ ขึ้นไม่สุดด้วยครับ เปิดมาลูกนี้แล้วตวัดยิงโอ้โหลูกสูตรลูกนี้ นี่ครับเปิดมาเสาแรกครับแล้วให้ วิ่งเข้ามายิงลูกนี้แล้วคราวนี้เข้าซองครับรับไปได้ครับ เป็นพราวนภานะครับคนยิงฟรีคิกเมื่อสักครู่ครับ จบครึ่งแรกครับเป็น BRU บุรีราษฎร์ครับออกนำอาม่าแอนมาสุขทวีพัฒนา1-0นะครับได้ประตูตั้งแต่3นาทีแรกครับจากลูกฟรีคิกของเกษรินนะครับ ก็ต่อบอล ทำเกมสู้ได้นะครับให้มา นัทวรินทร์จ่ายทะลุมาลูกนี้หลุดมาแล้วครับแล้วยิงลูกนี้เนี่ยครับโอ้โหปัญหาของอาม่าแอนมาสุขอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ครับจ่ายทะลุมาลูกนี้เนี่ยหลุดแล้วครับแล้วโอ้โหหักข้อเยอะไปครับ ครับโอ้เจ้าถิ่นตอนนี้จะเอาลูก2ให้ได้ครับยิงลูกนี้แล้วบอลหลุดกรอบออกไปครับ ลูกนี้ ไม่รู้ว่าฉลับหรือเปล่าเลยครับโอ้โห มาครับโอ้โหนันทลี ขึ้นมาเองเลยครับหนีมาในกรอบเขตโทษยังไม่ให้ใครไหลมาแล้วลูกนี้จ่ายต่อมาธิติรัตน์ยิงแล้วบอลชนคานแล้วจังหวะจะซ้ำโอ้โหข้ามคานครับ ทิติรัตน์ยิงตรงนี้ไปชนคานแล้วจังหวะจะซ้ำของนัทนรีโอ้โหลูกนี้สปีดมาถึงก่อนด้วยครับนะครับแต่บอลไปแล้วเปิดมาหน้าประตูมีใครหรือเปล่าแล้วบอลชนเข้าประตูไปครับเอาครับ1-1ครับ ถึงก่อนครับแล้วแตะหนีธนพรเปิดมาหน้าประตู นี่ครับเหมือนจะเป็นหมายเลข10นะครับที่สกัดบอลคนสุดท้ายครับอภิชยาแล้วบอลเข้าประตูตัวเองไปนะครับ นี่ครับ ชนินาวิ่งเข้ามาปั่นโค้งลูกนี้แล้วบอลเข้าประตูครับ โอ้พลิกนำ 2-1 แล้ว น่าจะเป็นประตูชัยครับ อาม่าแอนมาสุขทวีพัฒนาทำได้ครับ กำลังจะบุกมา โค่นจ่าฝูงครับ นี่ครับฟรีคิกครับ ยิงเข้ามาแล้ว โอ้มีกิติยากรครับที่ยืนอยู่หน้าปากประตูนะครับทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยเสียสมาธิแล้วก็ ผู้เล่นของ BU บิด้า2คนเองก็ ที่ยืนอยู่หน้าผู้รักษาประตูก็ไม่มีใคร เล่นบอลด้วยครับปล่อยกันหมดครับผู้รักษาประตูเองก็ทำให้ เสียจังหวะไปเลยครับ โอ้โหแล้วชนีนาฏลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ทีเด็ดเลยครับ ลูกแรกเขาเป็นคนเปิดเข้ามาให้ทีมได้ประตูตีเสมอก่อนที่จะมายิงฟรีคิกครับช่วยให้ทีมเก็บ3คะแนนกลับบ้านได้สำเร็จครับ ก็เป็นอาม่าแอนมาสุขครับที่บุกมาเก็บ3แต้มครับเอาชนะ BU บุรีราษฎร์ได้2-1ครับ ก็เป็นทั้งหมดครับของการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับก็ติดตามกันได้ครับเกม matchday ต่อไปครับ matchday ที่ 9 สุดสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ